สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มาผ่านมาคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง เตรียมการที่จะเทพื้นบ้านนะครับ พื้นบ้านตรงนี้เราจะเทขนาดหกเซนติเมตรนะครับหกเซน ทำไมต้องก่ออิฐบล็อกรอบบ้านนะครับ ก่อไว้เพื่อไม่ให้ ปูนตอนที่เราเท คอนกรีตพื้นบ้านนะครับไหลออกนอกตัวบ้านนะครับ เพราะว่าถึงเมื่อเราเทปูนก็จะไหลเข้ามาทับกับอิฐบล็อกที่เราก็คือจะกั้นไว้นะครับ นี่คือจุดประสงค์ที่เราก่อแค่ ก้อนเดียวก่อนนะครับ คือชั้นเดียวเรียงกันนะครับอ่าแล้วก็จะเว้นตรงห้องน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ในการก่อก็ก่อเหมือนผนังแล้วครับ ก็คือมีการดึงเอ็นดึงเส้น วัดระดับ อันนี้คือต้องระดับจริงนะครับ ก็คือเตรียมการไว้เลย นะเพราะว่าขั้นต่อไปก็คือการก่อผนังก็จะก่อจาก ชั้นนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะตรงนี้เราจะก่อเพื่อไม่ให้ ปูนไหลออกนอกตัวบ้านนะครับสำหรับเราจะเทพื้นนะครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการ เตรียม เทพื้นนะครับ ว่าคลิปก่อนนั้นนี้ก็ได้ บอกว่าเราได้ ปูพลาสติกนะครับ ก็คือนี่เราปูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาก่ออิฐบล็อกนะครับทำแบบ เพื่อเทพื้นนะครับ เทพื้นหนาหกเซนติเมตรนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเหล็กตะแกรงไวเมดนะครับรอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปไม่ยาวเพราะว่าผมมาบอกความคืบหน้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ ต้องการความคืบหน้าจริงๆ ผมเข้าใจหัวอก เอฟ ซี นะครับว่าอยากให้ผมลงคลิปทุกวันขั้นตอนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดแต่ผมไม่สามารถทำให้ ได้ครบ ทุกขั้นตอนนะครับ เพราะว่าผมก็มีธุระที่ต้องทำมีงานที่ต้องทำด้วย แล้วก็งานก่อสร้างผมก็ต้องดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือทำเพื่อ เอฟ ซี ผมก็ทำ มีเวลาผมก็มาทำให้นะครับ ว่าผมอาจจะทำย้อนหลังให้เพราะว่าผมก็เก็บข้อมูลไว้อยู่ แต่ผมไม่สามารถทำได้ครบนะครับ แต่รูปผมก็พยายามถ่ายไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อเพื่อว่าเก็บเป็นข้อมูลเพราะว่า อย่างเจ้าบ้านอย่างเราเนี่ยก็อยากเห็นรูปบ้านตัวเองขั้นตอนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยากรู้ด้วยนะครับ อ่าว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนอะไรก่อนอะไรหลังอะไรสามารถสลับ ขั้นตอนได้ อันนี้ขึ้นมาก่อนนี้ลงไปก่อน อ่าอันนี้ทำก่อนได้ อันนี้ทำทีหลังได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของช่างแต่เจ้าบ้านอย่างเราก็ ควรรู้ด้วยนะครับอ่า ตอนนี้ก็ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเราก็คือตามแปลนนะครับ เอฟ ซี ผมก็เอาให้ดูแล้วนะครับว่าแปลนบ้านแปลนนี้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ก็จะวาง ตรงห้องน้ำ เสร็จจากตรงนี้ถ้าเราเทพื้นส่วนที่เยอะ ที่สุด เสร็จหมดแล้วนะครับก็จะมาทำห้องน้ำ แล้วก็มีบันได รอดูว่าเราจะทำห้องน้ำต่อหรือว่าไปทำตรงบันไดก่อนนะครับ วางงานตรงนี้นะครับงานห้องน้ำก็จะเป็นงานวางท่อนะครับท่อชักโครกท่อน้ำทิ้งนะครับ อ่าท่อน้ำออกการวางท่อระยะห่างวางท่อนั้นเราจะวางกี่เซนนะครับ วางกี่เซนเผื่อเท่าไหร่ เผื่อผนังเพราะว่าผนังมันก็ต้องมีกระเบื้องมีกระเบื้องด้วยนะครับ สำหรับตรงห้องน้ำนะครับ จะต่ำกว่าพื้นบ้านก็ห้าเซนนะครับ ห้าถึงหก เซนนะครับมีเพราะว่าเราเทพื้น ข้างบนหก ห้องน้ำจะต้องต่ำกว่าพื้นนะครับไม่งั้นถ้ามันเท่ากันเราอาบน้ำนี่น้ำไหลออกมาเลยนะครับ ไหลออกเจิงนองเต็มทั่วบ้านเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ เอฟ ซี ชมความคืบหน้านะครับการก่อสร้างบ้าน สร้างบ้านชั้นเดียวซื้อวัสดุเอง เราสามารถ จ้างช่างแล้วเราก็ ไปซื้อของมาให้ช่างแล้วช่างก็ทำนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าแฟร์ๆนะครับถ้าใครอยากทำ ก็ทำได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ